นี่ก็คือรูปแบบคร่าวๆของรถนายและ มันจะเหมือนแบบนี้ตอนที่เสร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไปดีกว่า มอไซค์ก็
อืม
มาแบบงงๆ แล้วก็เสร็จจบไปแบบงงๆ มาแบบไม่นัดอยู่ดีๆก็มาอยู่ดีๆก็โผล่มาคุยกันเฉยๆแต่ไม่ได้นัดดีนะวันนี้มาใส่อ่าชุดครอบโช้คยางหุ้มโช้คชุดครอบโช้ค พอดีมีของเก็บไว้ชุดหนึ่งก็เลยใส่ให้แล้วก็เสร็จกลับไป กำลังจะกินสเต็กเลยนู่นนู่นนู่นสเต็กคากระทะอยู่อยู่ดีๆก็โผล่มากำลังจะย่างสเต็กเลยเอาหมดแล้วเนี่ย วันนี้ว่าจะกิน สเต็กเนื้อนิวซีแลนด์เอ้ยเนื้อออสเตรเลีย โอ้ย ลูกค้าไปแล้วกินได้โอเควัยรุ่นรู้เรื่อง